สวัสดีครับอ๋อพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็นะครับคลิปนี้นะครับ เอ่อเขาบอกว่านะครับผมเช็คไฟนะครับที่มาจากกล่อง ที่เป็นเอ่อไฟ เอ่อหัวฉีดนะครับผม เอ่อไฟหัวฉีดนะครับที่มาจากกล่องเขาว่าผมเช็คผิดนะครับ เอ่อก็คือว่านะครับผมจะเช็คเอ่อก็คือ ดำนะครับ ดำนะครับผมก็จะไปแตะ ที่แบตเตอรี่เลยนะครับที่ขั้วลบ ของแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวจะหันให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ดำนะครับผม เอาไปแตะที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับผม ส่วน สีแดงนะครับผม ก็คือบวกของ มิเตอร์นะครับ ผมก็มาแตะ เช็คหานะครับ เช็คหา ไฟนะครับที่จ่ายมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับผม ก็คือว่านะครับผมเช็ค แบบนี้นะครับเขาบอกว่าผมเช็คผิดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าผมเช็คผิด นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับแล้ววิธีการที่เช็คถูกต้องนะครับผมเช็คยังไง ก็ แนะนำผมด้วยนะครับผมแนะนำผมด้วยนะครับ ก็ผมก็อยากทำคลิปที่มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้พี่ๆเขาได้ดู เวลารถนะครับเขามีปัญหาปัญหาอะไรนะครับผมเวลาสตาร์ทไม่ติดนะครับ เขาก็จะได้นะครับดูคลิปแล้ว เช็คตามนะครับ เผื่อรถไปดับข้างทงข้างทางนะครับ เหยียบไม่ออก นะครับเครื่องสั่นโยกแรงนะครับผม ก็ แนะนำด้วยนะครับผมว่าเช็คแบบไหนนะครับที่เช็คถูกนะครับผม ก็คือผมนะครับนี่เช็คอย่างนี้แหละครับผม สายสีดำนะครับของมิเตอร์นะครับผมก็ไปแตะที่ขั้วลบของแบตเตอรี่เลยนะครับแล้วก็ สายสีแดงนะครับผมก็แตะ แตะหานะครับไฟ นะครับก็คือฝั่งเนี้ยนะครับจะเป็นลบ นะครับจะเป็นลบนะครับนี่ หัวฉีดนะครับปลั๊กหัวฉีดเขาจะเสียบไปอย่างนี้นะครับผม ด้านขวานะครับเขาจะเป็นลบนะครับผมส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นบวกนะครับทุกหัวนะครับผม ทุกหัวนะครับ อ่าทุกหัวนะครับผม อ่า ส่วนนะครับไฟนะครับที่จ่ายมาหัวฉีดนะครับก็จะเป็นไฟที่ห้าโวลต์นะครับผมไฟที่ห้าโวลต์แต่ผมก็วัดได้ สี่จุดห้า นะครับก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็รถก็สตาร์ทปกตินะครับ สตาร์ทอะไรได้ปกตินะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับผม ไม่มีปัญหาไม่มีไฟโชว์นะครับผม ก็วัดได้ สี่จุดห้า สี่จุดห้า โวลต์นะครับผม อ่า สี่จุดห้า โวลต์ทุกหัวนะครับ อ่า วัดได้ สี่จุดห้า โวลต์ทุกหัวนะครับนี่ ก็นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เอ่อ รู้นะครับวิธีการ เอ่อ เช็คนะครับ ไฟนะครับที่ จ่ายมาจากกล่อง อี ซี ยู นะครับมาหาหัวฉีดนะครับผมอ่า ขอเช็คยังไง นะครับอันนี้ก็คือ on สวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็เช็คดูนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะได้ สี่จุดห้า นี่ อะมิเตอร์นี้วัด auto นะครับผมไม่ต้องปรับนะครับ ได้ สี่จุดห้าแปดหก เห็นไหมครับตรงกันเป๊ะเลยนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์ก็คือมันเป็นศูนย์โวลต์แน่นเลยครับ <laughs> แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าฝั่งนี้จะเป็น สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า โวลต์นะครับผม เท่ากันนะครับเท่ากันทั้งสี่หัวนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับก็คิดว่าผมวัดผิดนะครับเอ่อไฟจากกล่องนะครับผมถ้านะครับเราวัดได้ สิบสอง โวลต์นะครับผม แน่นอนนะครับผมว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น isuzu d-max นะครับผม d-max นะครับที่เครื่อง ซี เจ เค วัน นะครับ ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับผม ไฟน่าจะเหมือนกันนะครับน่าจะมาขั้วนี้ ขั้วซ้าย นะครับห้าโวลต์เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับผมก็คือว่า วัดตอนแค่ on สวิตช์กุญแจนะครับผมวัดตอน on สวิตช์กุญแจเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าเรานะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมแล้ว on สวิตช์กุญแจเฉยๆนะครับวัดได้ไฟมาสิบสองโวลต์นะครับทั้งสองเส้นเลยนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับผมถ้าเป็นรถเดิมๆก็คือว่าสายฟงสายไฟเดิมๆหมดนะครับก็แสดงว่ากล่อง อี ซี ยู เสียนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าไฟนะครับเขาจะมา ที่ห้าโวลต์อยู่แล้วนะครับผมใน isuzu d-max ที่เป็นเครื่อง ซี เจ เค วัน นะครับ ปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับผมมันจะมาห้าโวลต์นะครับผม ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่าครับถ้าไม่ถูกตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำด้วยนะครับว่า ไฟต้องมากี่โวลต์และมาเส้นไหนมาข้างไหนด้วยนะครับผมเพื่อ ผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนพี่ๆคนไหนนะครับสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผม ก็เอ่อ รถสตาร์ทไม่ติดหรือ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 ว่ารถมีกระพืออะไรนะครับ มันก็ส่วนหนึ่งก็มาจากหัวฉีดนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากกล่องเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากกล่อง อี ซี ยู เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นนะครับผมมัน มันกว้างนะครับผม อย่างรถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ <laughs> โอ้เจอเยอะนะครับผม อาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดมันค่อนข้างกว้างนะครับผม เครื่องหลวมลูกสูบ ติดก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ หัวฉีดนะครับผม หัวฉีดนะครับ กล่องเสียนะครับ หรือสายไฟขาดนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผม เยอะนะครับ เยอะนะครับ แบตหมดก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับผม <laughs> ไดสตาร์ทเสียก็สตาร์ทไม่ติด เออสตาร์ทไม่ได้นะครับ แบตหมดก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟ on นะครับผม ก็ตามนั้นเลยครับผม ส่วนส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ เอ่อยังสงสัยอยู่นะครับ เช็คหัวฉีดนะครับใน isuzu d-max นะครับ ที่ปีศูนย์ห้าสนุกนะครับ ย้ำนะครับว่าไฟนะครับ จะมา ห้า โวลต์นะครับ ฝั่งซ้ายทั้ง สี่ หัวนะครับผม ส่วนถ้าผมอธิบายผิดนะครับ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ และแล้วก็แนะนำด้วยนะครับว่าให้วัดยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอ๋อวัดอย่างนี้วัดอย่างนี้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับผม ก็อย่าลืมฝากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม